สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่ด้วยกันกับน้องเอมมี่อีกแล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะคะซอย สี่สิบหก ค่ะ เป็นสาขาเพชรยนต์เปิดใหม่นะคะอยู่ในเขตหนองจอก วันนี้เอมมี่มาอัปเดตรถ Mux ให้ดูกัน Isuzu Mux นะคะต้องบอกก่อนว่าที่สาขานี้ของเราเนี่ยมีเยอะมากเลยนะพี่นะแต่ละคันของเราเนี่ยเด็ดทุกคันแน่นอน นะมีทั้งตัว สามจุดศูนย์ หนึ่งจุดเก้า นะคะตัวขับ สอง ขับ สี่ มีเหมือนกันหมดเลยแต่ละคันของเรา นะคะใครที่อยู่ในละแวกมินบุรีหนองจอกนะคะแล้วสนใจอยากจะได้รถยนต์นะ ก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ อย่างคันนี้นะคะเนี่ยรถนี้เรามีเข้ามาหลายคันเลย ตอนนี้เหลือไม่เยอะแล้ว เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลย ป้ายแดงล้านห้า Isuzu Mux นะคะ สามจุดศูนย์ Navi ขับ สี่ ปี สองพันยี่สิบ ค่ะนะคะเลขไมล์ประมาณ แปดหมื่น โลนะคันนี้ ราคา แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์นะ ผ่อนสบายๆ คันนี้ผ่อนเดือนละประมาณอ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทประมาณนี้นะคะได้รถสวยเลย ถือว่าสวยงาม Mux นะคะเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ใครหลายคนเนี่ยหมายปองอยากจะได้กันเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะพี่นะ Isuzu Mux เนี่ยมีการพัฒนาในส่วนของตัวเรื่องช่วงล่างเรื่องระบบเรื่องออปชั่น แบบได้ ดีมากๆนะคะแล้วในตัวภายในค่ะนะคะพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างกว้างเลย นี่ Mux สามจุดศูนย์ ล็อตเนี้ยนะคะเราซื้อเข้ามาประมาณ ห้าสิบ คัน สภาพดีทุกคันเลยพี่สภาพสวยแล้วก็สภาพดีทุกคันแต่ละคันเนี่ยราคาก็ประมาณ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท นะคะสนใจจับจองกันได้ในงบแบบสบายๆผ่อนสบายๆเลยพี่ Mux ผ่อนเดือนละประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่าบาท นะ Mux สามจุดศูนย์ Navi นะคลิปนี้เอมมี่พามาเดินดูแบบสบายๆนะคะเผื่อใครสนใจคันไหนนะแคปทักข้อความมาได้เลยค่ะแอดไลน์เบอร์โทรได้เลย เอมมี่ส่งรูปภาพเพิ่มเติมรายละเอียดการผ่อนหรือว่าจะวิดีโอคอลดูรถนะคะหรือจะให้รีวิวแบบเพียงคันเดียวก็ได้เหมือนกัน นี่ Mux แต่ละล็อตแต่ละคันสภาพดีทุกคัน นะล็อตเนี้ยเรามีประมาณแบบเหลือประมาณแบบยี่สิบกว่าคันเกือบเกือบสามสิบคันค่ะพี่สภาพดีรับประกันโครงสร้างนะคะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่เคยจมน้ำกลับสีกรอใหม่ไม่เคยตัดต่อตัดแต่งโครงสร้างซึ่งลูกค้าสบายใจได้เลยว่ารถของเราคุณภาพดีเกรด A แน่นอนค่ะพี่ นะคันนี้ใครที่สนใจจับจองกันได้นะคะหรือจะเป็นส่งตัว Isuzu Mux ดีคะคันนี้ Isuzu Mux นะคะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ล็อตนี้เราก็มีเยอะเหมือนกัน นะแต่ละคันรับประกันโครงสร้าง สามจุดศูนย์ นะคะแรงม้าเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดแรงม้านะคะแรงบิดเนี่ยประมาณสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะ เป็นรถที่น่าใช้งานนะพี่นะของตัว Mux ถือว่าเป็นหน้ารถที่น่าที่น่าใช้งานมากๆสีบรอนซ์เงินส่วนมากเราจะมีสีบรอนซ์เงินค่ะแล้วก็จะมีสีดำนะตัวโฉมใหม่โฉมเก่าก็มีเหมือนกันพี่ๆหรือใครสนใจอะไรยังไงเพิ่มเติมทักโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัวต่างๆทุกอย่าง Fortuner ก็มีให้เยอะเหมือนกันค่ะพี่แต่ละคันของเราเนี่ยสภาพสวยเนียนกริบหมดเลยนะตัว สองจุดแปด ขับ สอง สองจุดสี่ ขับ สี่ อา สองจุดสี่ ขับ สี่ ก็มีเหมือนกันนะหรือจะเป็นตัว ที อาร์ ดี Sigma โฟร์ ก็มีเหมือนกันค่ะพี่ นะสนใจอะไรยังไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เลย นี่คันนี้ก็น่าใช้งานเหมือนกัน นะ สองจุดสี่ ตัว V ขับสองนะรถปี สองพันสิบแปด สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะสอบถามเรื่องการออกรถนะถามดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายต่างๆทุกอย่างงวดผ่อนทักกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่โทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก อย่างคันนี้นะคะ Fortuner สองจุดสี่ Legender เป็นตัวท็อปนะ Legender รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะตัวนี้ หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาท หนึ่งล้านเก้าหมื่น บาทรถสวยมาก รถสวยมากค่ะพี่คันนี้สภาพสวยดีสมบูรณ์มากๆนะคะใครสนใจคันนี้ ทักเข้ามาได้เลยค่ะพี่จ๋านะทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย เราไม่ได้มีแค่รถครอบครัวอื่นๆเราก็มีอีกนะคะเผื่อใครสนใจยังไงเพิ่มเติมของเราตั้งอยู่ตรงสี่อาสุวินทวงศ์นะคะสี่สิบหก อยู่ที่เขตหนองจอกนะแขวงลำผักชี กรุงเทพใกล้ๆนะคะเป็นชายแดนกรุงเทพแล้ว นะคะใครที่แบบหารถอยู่ เข้ามาลองเช็คประวัติเครดิตมาลองชมกันได้นะคะแต่ละคันของเรา สวยทุกคัน Mix เห็นไหมคะตัวรถ body เดิม body สวยรถไม่มีประวัติชนหนักนะคะไม่เคยพลิกคว่ำแต่ละคันก็คือนี่ น้ำมันเครื่องของเหลวยางพวกนี้เราจัดการเปลี่ยนให้หมดอยู่แล้ว นะคะคุณลูกค้าซึ่งสบายใจได้เลย ซึ่งคุณลูกค้าสบายใจได้แต่ละคันของเรานะถ้าเกิดตรวจพบเจอรถชนหนักพลิกคว่ำรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยรถครอบครัวนะคะเดือนสิงหาคมตอนนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเท่านั้นเองนะรับผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นตลอดสัญญาค่ะ นะคะนี่เห็นไหมคะรถสวยมากๆคุณภาพดี นี่สภาพดีมากๆแต่ละคันใครสนใจยังไงเพิ่มเติมก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปนะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะเบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะด้านล่างใต้คลิปนะโอเคก่อนจากกันวันนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ